ครับผมวันนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายของเราแล้ว
ครับผม
นะครับแต่ว่าคุณอุ่นหายไปไหนนะคุณอุ่น
คุณนนท์
คุณอุ่น
เฮ้ย ช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
ช่วยด้วยโหเรื่องใหญ่แล้ว
ฮะอะไรวะ
เฮ้ย
ไฟไหม้ในครัว
ฮะ
เฮ้ย
ไฟไหม้เต็มเลย
มี ใครเผา
พริกเผา
เฮ้ย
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 จะออกจากประตูก็ออกไม่ได้
เฮ้ยทำไม
ทำไมอะ
พริกล็อก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไป
อะไรวะ
ออกไปนะ
ทำไมอะ
ของหายไปหมดเลย
ทำไมอะ
เฮ้ย
พริกป่น
โอ้ยตลกเหลือเกิน
พริกป่น
ก็ สวัสดีท่านผู้
ทาง
เฮ้ย
ชมด้วย
นู้น
รุ่น
นะฮะ จริงๆอ่ะพอจะด่ามันก็ด่าไม่รู้เรื่องนะ
ทำไมอะ
ทำไมอ่ะ
พริกหนวก
เฮ้ยเอาอะไรที พริกหยวก
พริกหยวก
เออ
วันนี้เนี่ยโอ้โหเหนื่อยเลย
เออ
วันนี้เราต้องขอบคุณทุกท่านทุกการติดตามเฮ้ยอะไรวะฮะเฮ้ยอะไรวะคุณนุ่น
ยายอะไรอะไรอะไร อะไร กลัวเฮ้ย
อะไรวะ
เริ่มกลัวเจ็บเริ่มกลัวเจ็บ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมด
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
อะไรวันนี้เป็นไงฮะคุณอุ่นพริกหยวก
แล้วหมดแล้ว ผม ใช่ใช่
เฮ้ยใช่เป็นไงบ้างวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านก่อนเลยทุกการติดตามนะครับ
ครับผม
ขอบคุณที่มาลงทะเบียนเล่นเกมขอบคุณทุกการติดต่อที่โทรเข้า
อ่า ครับ
ครับผม
ครับผม
มานะครับและที่สำคัญนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีท่านด้วยขอบคุณมากนะครับ
ใช่ขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านด้วย
สนับสนุน
สนับสนุนนะฮะใช่
ครับ
วันนี้ก็มีทั้ง SMS นะแล้วก็มีแฟนๆที่ทักทายพวกเราผ่านทาง Facebook มานะครับ
ครับ
SMS เมื่อกี้ผมเห็นอยู่ว่าน้องอุ่นน่ารักมากเลย
เฮ้ยจำชื่อได้แล้ว
ผมบอกเลยว่าผมพยายามทำหน้าให้น่าเกลียดที่สุดแล้วนะครับ
เฮ้ยแต่ผมได้ยินมาว่า
ช่วยไม่ได้จริง
ว่า
คุณอุ่นเนี่ยชอบจ้างให้แม่ค้าขายผักหน้าบ้านเนี่ยส่ง SMS มานะแล้วเติมเงินให้ด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
คุณรู้ได้ไงอะ
บ้าเดี๋ยว พี่อุ่นเนี่ยนะจ้างแม่ค้าขายผักมา
ถูก
อุ้ยจริงเหรอ ขนาดนั้นเลยเหรอ
สู้ไอ้โหนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ไอ้โหนอะจ้างคนขายตั๋วแต่ว่าเขายุยน
เฮ้ยจ้าง
อย่า ตลกมุ่งตลกมุ่ง
อะไรนะอะไรนะ จ้างคนเลยนะ
อะไรนะ
ตลกมุ่ง
โหเลยนะ
ข้ามไปแล้วกัน
เฮ้ย อยากรู้โหเลยนะ
โหนเนี่ย
เอ้ย
ผมเนี่ยอะไรนะจ้างแม่ค้าตลาดใช่ไหม
เออ
ไอ้โหนเนี่ยสู้ไอ้โหนไม่ได้
ทำไม
ทำไมอ่ะ
จ้างแม่ค้าขายตั๋วหนัง
เอ้
เฮ้
ยตลกแล้วกัน
ย อ้าวเฮ้ยพวกคุณ
วันนี้นะครับก็ต้องคำใดหยาบไม่สุภาพต้องกราบขออภัยนะครับ
ครับผม
คิดว่าพวกเราคุณลูกหลานสนุกสนานกันไป
ครับผม
นะครับพรุ่งนี้ก็อย่าลืมนะครับติดตามกันได้ 5 โมงถึง 1 ทุ่ม
วันศุกร์
วันศุกร์
พี่เขาฝาก PR มาด้วยกลับมาอีกครั้งครับชุก สุกโชว์สด
เออ
เป็นอะไรวะ
ไป
แฟน
แม่ผมว่าด้วยช่วงเย็นๆนี่แม่ผมดูอยู่บอกว่าอุ่นพูดไม่ชัด
เออ
เออ
วันศุกร์นี่เจอแน่นอน
เออ
เออ
แฟนสุกโชว์สด
โอ้
แน่นอนคอนเสิร์ตทุกศุกร์แต่ว่าอะไรนะ
ใช่
ครับผม
ที่เมื่อกี้ถามผมอะไรใครจมน้ำ
ไม่อยากจะบอกเลย
ทำไมอะ
ขอถามไรโหนนิดนึง
ถามไปแบบอะไรแบบว่า
เออ
ถ้าโหนไปเที่ยวเนี่ยนะล่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยา
เออ
แล้วพ่อโหนกับแม่โหนจมน้ำอ่ะโหนจะช่วยใครก่อน
ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมแล้วพ่อหรือแม่จมน้ำ
ใช่จะช่วยใครก่อน
พ่อกับแม่จมน้ำจะช่วยใครก่อน
จะเลือกช่วยใครก่อน
เออ
ช่วยแม่ก่อน
อ๋องั้นพ่อมึงตาย
ช่วยแม่
เนี่ย พี่ดูเป็นคนหยาบคายมาทันทีเลย
ทำไมอ่ะ
ทำไมคุณพูดอย่างนี้ครับ
ฮะ
มันเป็นมุกตลกนะฮะท่านผู้ชมด้วยรวมไปถึงผู้ใหญ่ด้านหลังด้วยนะฮะ
แฟนคลับของโหนธนากรส่ง SMS มาด่าอุ่นได้เลยนะครับ
ไม่อยากจะคุย
ทำไม
เฮ้ยอะไรนะไม่อยากเลยนะ
ไม่อยากจะคุย
กูก็ไม่อยากจะฟัง
ฟังซะหน่อย
ฟังมา
เมื่อสักครู่นี้
เฮ้ย
ครับผม
ผมไปเข้าห้องน้ำข้างล่าง
ไอ้มุกพริกอะไรวะ
ไม่ใช่ไปเข้าห้องน้ำข้างล่าง
เออ
เจอเด็กน้อยคนหนึ่งผมถามเลย
ว่า
ไอ้หนุ่ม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  ห้องน้ำเนี่ยมันอยู่ทางไหนวะ ไอเด็กถามเลย
ว่า
พี่รู้ได้ไงว่าผมชื่อหนุ่ม
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมบอกเลยอ๋อพี่ก็เดาเอา มันตอบกลับมาเลย
ว่า
งั้นมึงก็เดาเอาแล้วกันห้องน้ำอยู่ไหน
อ้าว ไอเด็กนี่มันที่ไหนเนี่ย
เออ
ผมก็ทะเลาะกับเด็กเหมือนกัน
เออ
เด็กห้องน้ำเนี่ยตรงเนี้ย
เออ
ไม่รู้เป็นใครเราก็ทานโทษปวดฉี่ไง
ครับ
ก็ไปยืนฉี่อยู่มุงอะมุง ก็ไปยืนฉี่อยู่แล้วเจอเด็กคนนึงมาถามพี่หนูถามอะไรหน่อยจะถามอะไรน้องเร็วพี่เข้ารายการแล้วเนี่ย
ครับ
เออ
หนูถามว่าระหว่างหมากับคนใครฉลาดกว่ากัน
อ่า
ไอเราก็เลยบอกว่าโอ๊ยจะถามทำไมเนี่ย
มันก็ต้องคนอยู่แล้ว
คนฉลาดกว่า
คน
มันก็บอกเลยหนูไม่เชื่อหนูว่าหมาฉลาดกว่า
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราก็ถามทำไมอ่ะมันก็สวนเลยเอ้าพี่เห็นแต่คนเหยียบขี้หมาเคยเห็นหมาเหยียบขี้คนไหม
เออ
ไป
เฮ้ยสงสัยเป็นเด็กคนเดียวกันนะเนี่ย
เอ้ยยังไงอ่ะ
ตอน ผมลงลิฟต์ผมเจอเด็กคนนี้เหมือนกัน
ใครอ่ะ
ไอ้คำถามที่มันมาถามว่าพ่อกับแม่ไปเที่ยวจมน้ำจะช่วยใครก่อนมันมาถามผม
ว่า
ผมรู้แล้วว่าแบบมันถามคำถามเดียวกับคุณอุ่นแน่ๆผมเลยบอกไปว่าผมรู้อยู่แล้วจะหลอกด่าพ่อกูใช่ไหม เด็กมันบอกว่าเปล่าพี่ผมถามจริงๆผมซีเรียสมากผมเลย นั้นถามมามันบอกว่าถ้าพี่ไปเที่ยวพ่อแม่พี่จมน้ำพี่จะช่วยใครก่อน คุยขำอะไร <laughs> ผมบอกว่าผมไม่ช่วยใครทั้งนั้น
ทำไมอ่ะ
ผมช่วยตัวเอง
ช่วยตัวเองให้รอดก่อน
โอ้โหมาทิ้งแล้วก็หยาบไป
ใช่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 
นะเฮ้ยขออีกเรื่องได้ไหม เฮ้ย
ผมไม่อยากจะคุย
วันนี้ขอบคุณ
เวลาไม่พอแล้ว
จะเล่นมุกชักต่อเลย
ผมช่วยตัวเองจากน้ำ
วันนี้เราก็ ขอบคุณทุกท่านช่วยตัวเองจากจมน้ำเนี่ย
ใช่ครับผม
ใช่
นะครับก็ชอชิงฮะรายการเราชอชิง วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกการติดต่อนะฮะตอนนี้เราก็รีบแล้วแอร์ปิดเริ่มร้อนแล้วนะครับ
ครับผม ใช่ร้อนแล้ว
ใช่ใช่
อ่ะลาไปก่อนราตรีสวัสดิ์พี่น้องชาวไทย
ยังไม่นอน
ครับ ยัง
เดินทางกลับบ้านกันปลอดภัยนะฮะ
ประเทศเราไปออนยุโรป
ใช่
เฮ้ย
ดึกไงตอนนี้ยุโรปตี 1กว่าแล้ว
เฮ้ย
เออ
ไงต่อ
ไม่มีพอแล้วนะพอแล้วนะ
เจอกันพรุ่งนี้นะฮะ
อ่า
พรุ่งนี้เจอใคร
พรุ่งนี้เจอไม่รู้
ไม่รู้
ตอนนี้แอร์ปิดแล้วถ้าร้อนก็เปิดแอร์
ให้เดา
ถ้าอยากได้คนจะแคร์ก็เปิดแฟนทีวีสวัสดีคร
ถ้าอยากแค่เปิดแฟนทีวีสวัสดีคั
สวัสดีคร
บ
รับ
ับ
แฟนจ๋าฉันมาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้ๆโอ้แฟนจ๋าเราเป็นเนื้อคู่รักจริงไม่อู้โอ้แม่ยอดชู